โอเคนะครับ วันนี้ผมก็ จะมาสอนการสร้างตู้เย็นกันเลยนะครับ โอเคครับ เรามาดูก่อนนะครับ มันใช้งานยังไงครับ กดไปที่ปุ่มครับ ปุ๊บเห็นไหมครับ มันก็จะยิง พวกอาหารมาครับ โอเค ง่ายๆครับ ไม่ยากครับ โอเค เรามาเริ่มสร้างเลยครับ อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมนะครับ นี่ครับ คืออุปกรณ์นี้ครับ ทั้งหมดเลย บล็อกอะไรก็ได้ครับ ให้วาง แล้ววางเครื่องยิงไปนะครับ โอเคนะครับ แล้ววางประตูเหล็กนะครับ ประตูเหล็ก โอเค แล้ววางปุ่มกดนะครับ ปุ่มกดไปครับ โอเค แล้วลองกดดูครับว่ามันเปิดทางไหน มันเปิดทางนั้นใช่ไหมนะครับ โอเค เราก็วาง dispenser ครับ หรือเครื่องยิง นะครับ โอเค แล้ววาง บล็อกหนึ่งบล็อกนะครับ แล้ววาง ปุ่มกดอะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็ใส่ redstone นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใส่อาหารไปเลยนะครับ โอเค ก็เอาอาหารมาก่อนนะครับ อาหารนะครับ เอาเป็นแอปเปิลทองนะครับ โอเค ก็ใส่ไปหมดเลยนะครับ โอเคครับ เรามาลองยิงกันดูนะครับ ลองกดกันดูปุ๊บ เห็นไหมครับ มันก็จะเด้งมานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค มันก็จะเด้งมาให้เรานะครับ แบบอัตโนมัตินะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นั่นแหละครับ โอเค ก็จบคลิปเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ด้วยกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ